ครับคนหลังเขา Channel ครับ นี่มาเสนอเมนูแกง แกงฟักแฟง ใส่ปลาขะแยงครับปลาขะแยง ปลาขะแยงครับ เครื่องแกงก็มีพริก หอมกระเทียมตะไคร้ครับ นี่ใส่ยอดส้มปล่อยครับยอดส้มปล่อย กับใบอีตูครับหรือแมงลักครับมันก็มีใบมะกรูดครับ กรูด ครับเดี๋ยวมาแกงนำกันครับพี่น้อง มีเลือดแล้วครับ พริกแกงลงเลยครับ มือเดียวครับ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อลายตาด้วยครับ มือเดียว น้ำล้างครกครับ น้ำล้างครก เอาส้มปล่อยใส่เลยครับ ปล่อยใส่ ตามด้วย ฟักแฟงครับ ฟักแฟง ปลาร้าเลยครับครับปลาร้าปลาร้า ปิดน้ำนะครับต้นมะเขือมีมือนะ มีลายตาเลยครับ เก็บเข้ามือเดียวมือนึงถือกล้องครับ ปรุงรสเลยครับ ผงปรุงรส หรือรสดีลงไปครับ แป้งนัวครับ ใส่หลายสับหลายครับแป้งนัวนะครับ ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ตักฟองออกครับ ฟักมันสุกจังไหมครับ ชิมมั้งครับ ชิมมั้งก่อน อืม พอดีเลยครับ อย่างใบมะกรูดลงครับ มะกรูด เด้งใส่มาครับเดี๋ยวใส่ปลาครับ ปลาลงไปครับ ต้องคนครับ ปิดฝาไว้ครับ รอปลาสุกครับ เดือดปุดๆเลยครับ เบิ่งปลาสุกนะครับ สุกแล้วครับนิ่มแล้ว ใส่ใบอีตูครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักครับ หรือใบอีตูครับ ครับ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง ปิดแก๊สครับ ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาสดร้อนๆกันครับ แซ่บๆกับเจียวปลาร้าครับเจียวพริกสดปลาร้าครับปลาร้าเป็นต้นเลยครับ มาครับแซ่บๆกันครับ